สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม hollowslayerblades เกมมือถือบลีชเทพมรณะ แนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ เปิดใหม่บนสโตร์ไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะทั้ง iOS และ Android โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay กันเลย สำหรับวิธีการเล่นครับผมมาที่ตรงกลางตรงนี้ครับผมแล้วก็มาที่ Battle ตรงนี้เนาะ เกมนี้ครับผมจะมีของรางวัล Idle นะผมตรงนี้เนาะตรงนี้ เราสามารถกดรับได้นะครับ มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะ กดรับได้เลยครับผม เราจะได้รับ XP แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนาะ นะครับโอเคกด Battle ได้เลยครับเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับ ตัวละครของเกมนี้ก็จะแบ่งนะผมเป็น ธาตุเนาะมีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แสงมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับมีทั้งหมด6ธาตุเนาะ แล้วก็ สายอาชีพของตัวละครก็หลักๆก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทสาย support นะครับผมหลักๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางนะครับผมของธาตุต่างๆเนาะ แล้วก็จะมี โบนัส ธาตุนะผมเนาะถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงนะผมมันก็จะบวกโบนัส HP ATK Damage อะไรพวกนี้ให้เราด้วยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีอาวุธเทพตรงนี้นะครับผมเนาะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อาวุธเทพผมถ้าเราอยากปลดล็อกนะครับให้เราทำ quest นะครับทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะมันจะมี quest ในการทำให้ปลดล็อกอาวุธเทพตรงนี้อยู่นะครับ อาวุธเทพตรงนี้ของผมมันจะ ช่วยเราโจมตีหรือว่าช่วย support เนาะ มันจะมี skill ที่แตกต่างกันนะครับบางอันก็จะเผาไหม้ศัตรู ทำให้ศัตรูติด stun อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็จะมีในการปรับเปลี่ยน formation ของทีมเนาะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของ ตัวละครหลักของเรานะผมสูงสุดอยู่ที่เลเวล60นะครับ เลเวล 10 เลเวลมันจะปลดล็อกนะครับ Formation เนาะ โอเค ก็จะมีระบบจัดทีมอัตโนมัติตรงนี้ครับผมคลิกตรงนี้เนาะมันก็จะจัดทีมตัวละครที่ดีที่สุดของเรานะครับผมโอเคจัดทีมเสร็จกด Battle ครับ เกมนี้ครับผมมันจะโจมตีให้เราอัตโนมัติเนาะก็จะมี เลขความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ2นะครับแล้วก็จะมีระบบ buff ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็จะมีระบบการส่ง quest เนาะนี่ครับนี่ส่ง quest ก็จะได้รับพวกตั๋วกาชาเสือตัวละคร หยกอะไรพวกนี้นะครับผมกดส่งได้เลย นะครับถ้าเรามีตัวละครตามที่ระบบมันต้องการเราก็สามารถกดส่ง quest ได้เลยนะครับนี่ นะ แล้วก็จะมี ระบบ รับของรางวัลการผ่านด่านตรงนี้ครับผมนี่นะครับถ้าเรา ผ่านด่านนะครับผม ตามที่ระบบมันกำหนดให้เนาะเราก็สามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลออนไลน์ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ Quick Battle ตรงนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรางวัล Idle นะผมมันจะบอทให้เรา2ชั่วโมงเนาะ1วันสามารถรับได้ประมาณ5ครั้งนะผมนะจะใช้หยกในการซื้อ3ครั้งเนาะ โอเคผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ระบบ dungeon ต่างๆเนาะตรงนี้ ก็จะมีการไต่ หอคอยนะครับนี่ไต่หอคอยนะครับ ไต่หอคอยก็จะจัด ranking ด้วยนะทุกคนนะนี่นะครับแล้วก็จะมีของรางวัลที่เรา เกียร์หอคอยต่างๆเนาะมันก็จะแจกพวกตั๋วกาชาตัวละคร หยกอะไรพวกนี้เนาะอุปกรณ์ต่างๆนะ กด challenge ได้เลยจัดทีมได้ตามปกตินะครับ กด battle ได้เลยครับ เกมนี้มันมี tier list ตัวละครอยู่นะทุกคนนะเพราะว่า มันเคยเปิดใน store ไทยมาก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่านะครับผมที่มาเปิดเนาะ สำหรับการไต่หอคอยก็ไต่ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีหาทรัพยากรประจำวันนะครับตรงนี้ Diary Training เนาะการหาทอง XP หินเลื่อนขั้นเศษตัวละครอะไรพวกนี้นะครับผมเราสามารถเข้ามาฟาร์มหาได้ในส่วนนี้เนาะ แล้วก็จะมีพวก การท้าทาย dungeon อะไรต่างๆเนาะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระบบกิลนะผมนี่ระบบกิลนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ ปลดล็อกอาวุธเทพนะทุกคนเนาะแค่เราทำ quest 4 quest ตรงนี้เสร็จแล้วก็สามารถกดรับอาวุธเทพได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มีหลายแบบเนาะแต่ของผมอยู่ที่3แบบนะตอนนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครนะครับผมตัวละครก็จะมาจากบลีชเทพมรณะทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มของตัวละคร ระดับสูงสุดจะอยู่ที่ USR นะผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ลองลงมาก็จะเป็น HR นะครับ มี 2 ตัวนะ HR นะครับ ลองลงมาอีกก็จะเป็น UTR ครับผมมีแค่ 1 ตัวเนาะ แล้วก็ UR นะผม UR ก็จะเยอะหน่อยเนาะแล้วก็ SSR บวก แล้วก็ SSR นะครับต่ำสุดก็ระดับ R นะทุกคนนะระดับ N เนาะ นี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผม
あいにく僕は
ปึ๊บนี่
ただの人間じゃない。
ในการอัปเกรดตัวละครนะครับผมเราสามารถอัปเกรดได้ครั้งละ5เลเวลนะตรงนี้ครับถ้าเราอัพถึงเลเวล20
クインシーさ。
30เนาะ มันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครครับผมถ้าเราเลื่อนขั้นตัวละครมันก็จะปลดล็อกค่า stat แล้วก็ปลดล็อก skill ของตัวละครของเรานะครับ นะครับผมแล้วก็จะมีระบบการใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครเนาะนี่ เลเวล100ก็จะใส่พวก rune พวกอาวุธเทพได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบอัปเกรด ดาวนะครับผมนะการอัพดาวนั่นเองนะครับในการอัพดาวนะครับผมแนะนำให้ไปอัพดาวพวกตัวละคร5ดาวจะดีกว่าเนาะ
正月ってのはな、
ใช้ตัวละครซ้ำ1ตัวแล้วก็
まったり過ごしてりゃいいもんなんだよ。
หาตัวละครเกี่ยวข้องอีก1ตัวแล้วก็หาตัวละครฝ่ายเดียวกันอีก3ตัวนะ ถือว่า หายากนะครับสำหรับเกม แนวนี้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีระบบ rebirth เนาะ rebirth ก็คือ reset ตัวละครนั่นเองนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นๆเนาะจะเป็นกาชาปองครับผม summon ตรงนี้นี่ กาชาปองก็จะมีทั้งหมด3ตู้นะผม ก็จะมีตู้ทั่วไป ตู้ขั้นสูง อันนี้ก็จะเป็นตู้เชิญเพื่อนเนาะ ช่วงแรกแนะนำให้เปิดตู้ขั้นสูงตู้นี้นะครับผมนะ มันมีโอกาสออกตัวละคร5ดาวเนาะอยู่ที่ประมาณ 10% นะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับ ถือว่าเยอะนะ 10% นะโอเคผมมีอยู่40ใบเนาะตั๋วกาชากดเปิดครั้งละ10ใบแล้วกัน มีโอกาสออกSSR บวกไหมนะ เฮ้ย ออกการ์ดแบบนี้ครับอ๋อ
死神よ。
SSR ครับผมตัวซ้ำอีกแล้วนะครับ อีก10ใบครับผม
ちょろすぎて。
ได้ไหม
何かを守るために。
SSR นะครับผมขออนุญาตปิด แอนิเมชันก่อน มา
タイの戦いに傷はつける。
โอ้โห SSR อีกแล้วครับผม
つまりは
เฮ้ย SSR บวกมาครับผม1 ตัวเนาะ
美女のやり方じゃと言いたいわけじゃな。
นี่ไม่ได้แย่นะทุกคนไม่เกลือนะเรามาสุ่มดูครับผม ออก SSR ทั้ง4รอบเลยเนาะที่ผมสุ่ม40โลนะ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกระบบร้านค้าอะไรพวกนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรม สุ่มฟรี 1,000 ครั้งตรงนี้เนาะเราสามารถเลือกตัวละครได้ 1 ใน 3 ตัวตรงนี้นะครับผมนะ มันก็จะรับได้ตามเลเวลของเราเนาะตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะกำหนดไว้อยู่เนาะ ว่าเราควรรับได้ตอนเลเวลไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นรางวัลล็อกอิน 8 วันนะครับผมวันแรกรับหยกวันที่ 2 รับตัวละครเลนจิเนาะ วันที่ 3 รับตั๋วกาชาวันที่ 4 รับ กล่องนะครับ1ดาวเนาะ วันที่ 5 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทรัพยากร อะไรนะครับ วันที่ 6 จะเป็นรูนเนาะวันที่ 7 จะเป็น ตั๋ว กาชาแบบเลือกฝ่ายได้ นะครับ เลือกฝ่ายนะวันที่ 8 จะได้รับ กล่องเลือกตัวละครนะครับผมระดับ SSR บวกนะพวกนี้นะครับ4ตัวนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผม กิจกรรมนะครับมีเยอะมากนะ แจกเยอะด้วยนะทุกคนนะแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ System Setting มาที่นี่ครับของขวัญตรงนี้กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมกรอกเสร็จกด Exchange ครับ โค้ดมันจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะอัปเดตให้ตลอดนะครับ ลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม Hollow Slayer Blades นะครับเป็นเกมบลีชเทพมรณะ แนว Idle RPG เนาะจัดทีมต่อสู้นะครับผมนะแนวตั้งนะใครที่ชื่นชอบก็ลองมาเล่นดูนะครับผมนะ ระบบกาชาปองไม่เกลือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ